25 นิสัยที่จะทำให้คุณรวยและมีความสุขสุดๆ หากถามว่าความสุขคืออะไร หลายคนเนี่ยอาจนึกถึงภาพของคนที่กำลังประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการบรรลุเป้าหมายในเรื่องงาน ธุรกิจ เงิน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ซึ่งแท้จริงแล้วคำว่าความสุขมันก็คือขึ้นอยู่กับที่แต่ละคนเนี่ยว่าจะนิยามมันยังไง แล้วคุณล่ะครับ นิยามความสุขของคุณว่าอย่างไร นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง ความสุขเนี่ยมักเกิดมาจากอารมณ์ภายในนะฮะ โดยการควบคุมนิสัยง่ายๆ หรือว่าสร้างนิสัยง่ายๆ ที่จะทำให้ง่ายสำหรับคุณในการสร้างความสุข เพราะหากเทียบความสุขและความสำเร็จแล้วนะฮะ มันไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถสร้างเองได้จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเอง และต่อไปนี้นะครับก็คืออุปนิสัยของผู้ที่ทั้งประสบความสำเร็จและมีความสุขเขามักจะทำกันนะฮะ ซึ่งถูกพิสูจน์มาแล้วว่ามันได้ผลจริงครับ นิสัยที่ 1 แม้งานจะยุ่งแต่ก็ต้องมีความยืดหยุ่นครับ หลายคนเนี่ยอาจมองว่าเส้นทางที่เร็วที่สุดของความสำเร็จก็คือการก้มหน้าก้มตานะฮะทำงานอย่างเดียว หรือว่าเราอาจจะคุ้นชินกับวลีลำบากวันนี้แล้วก็สบายวันหน้า ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะเขามองว่าความจริงจังเนี่ยจำเป็นต้องควบคู่กับความสบายครับนะฮะ ดังนั้นเราควรแยกเรื่องงานนะ แล้วก็เรื่องส่วนตัวเนี่ยออกจากกันนะฮะ เพราะว่าความสมดุลนะฮะระหว่างความที่ต้องทุ่มเทกับการที่จะต้องมีความสบายความสุขบ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ นิสัยที่2ครับแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ไมเคิล นอร์ตันนะครับรองศาสตราจารย์ด้านการตลาดจาก Harvard Business School นะเขาได้ให้ความเห็นว่าจากงานวิจัยของเขาเนี่ยได้แสดงให้เห็นนะฮะว่าการให้ความสุขกับผู้อื่น การอาจจะเป็นแบ่งปันเงินหรือว่าข้าวของอะไรก็แล้วแต่นะฮะให้ผู้อื่นเนี่ยก็จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับเพราะถ้าหากว่าเรามีบ้านหรูอยู่บนเกาะคนเดียวนะเราก็จะไม่มีความสุขครับนะแต่การได้สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น แล้วก็ได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อพวกเขาเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับความสุขของคนคนหนึ่งจริงๆ นิสัยที่3ครับดื่มด่ำกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต แทนที่เราจะจดจ่ออยู่กับเป้าหมายใหญ่ๆนะฮะเราก็ ให้เราแวะฉลองนะครับกับชัยชนะระหว่างทางดูบ้างนะฮะคือในระหว่างที่เราเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราก็จะเจอสิ่งต่างๆที่มันดีๆที่มันมีความสุขเราก็แวะมันบ้างนะฮะเหมือนกับเวลาเราขับรถไปไกลๆเนี่ยเราเจอปั๊มเจออะไรเราก็จอดพักประมาณนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จก้าวแรกที่สำคัญนะฮะหรือว่าก้าวที่2ก้าวที่3หรือก้าวที่4เนี่ยมันก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองนะฮะในการที่เราจะเดินไปข้างหน้าต่อคือบางครั้งเนี่ยเรามองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งเล็กน้อยนะฮะแต่ความจริงมันไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยครับมันเป็นสิ่งที่ใหญ่ครับเพราะว่าทุกก้าวในชีวิตเนี่ยเราต้องการกำลังใจมาเพิ่มพลังให้เราเสมอเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับ นิสัยที่4ครับรายล้อมไปด้วยคนที่มีคุณภาพคือในความจริงเนี่ยความสุขนะฮะมันก็เหมือนกับเป็นโรคติดต่อนะฮะเพราะว่าคุณเนี่ยหากคุณไปอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมแบบไหนนะครับคุณก็จะซึมซับความรู้สึกนะฮะและได้รับการสนับสนุนจากคนในสภาวะแวดล้อมแบบนั้นแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะถ้าเกิดเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยนะฮะมันก็จะส่งผลต่อความคิดและความรู้สึกของคุณครับดังนั้นอยากเป็นคนแบบไหนเนี่ยก็ให้พาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้นครับ นิสัยที่5ไม่ลงแรงกับสิ่งที่มองแล้วว่าไม่คุ้มค่าคนที่มีความสุขเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นพลังงานและความพยายามนะเฉพาะในสิ่งที่สำคัญจริงๆนะฮะแล้วก็อยู่ในการควบคุมของเขาได้ด้วยนะครับการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะฮะมันเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับดังนั้นให้จัดลำดับความสำคัญของตัวเองมองให้เห็นสิ่งที่ต้องทำและควรทำ นิสัยที่6ครับถ้ามีโอกาสจงช่วยเหลือผู้คนการทำความดีที่ส่งผลต่อคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการยกระดับนะฮะคุณธรรมศีลธรรมของตัวเองขึ้นมานะเพราะการได้เห็นการกระทำที่มีน้ำใจก็จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นนะอยู่ภายในใจนะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ทำเพื่อเอาหน้านะฮะหรือว่าเป็นการทำแบบสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีนะแต่มันคือการทำด้วยความรู้สึกที่อยากช่วยคนจริงๆครับ นิสัยที่7ครับพวกเขาไม่เสียเวลาเครียดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆครับคนที่มีความสุขเนี่ยจะมุ่งพลังและความพยายามไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆครับและอยู่ในความควบคุมของพวกเขาเท่านั้นนะฮะจำไว้ว่าการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เลยเนี่ยเป็นการเสียเวลาและจะทำให้คุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นทุกข์มากขึ้นนะฮะพูดอีกอย่างก็คือคุณต้องฝึกฝนศิลปะของการปล่อยวางครับ นิสัยที่8ครับเฉลิมฉลองความสำเร็จของคนอื่นนะฮะเป็นที่ทราบกันดีว่าการมีชีวิตทางสังคมที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสุขครับแต่คนที่มีความสุขเนี่ยจะบำรุงรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกเขาผ่านการตอบสนองแบบกระตือรือร้นและสร้างสรรค์นะฮะรวมถึงการเฉลิมฉลองความสำเร็จของคนรอบข้างคือเวลามีใครทำอะไรที่เขาสำเร็จเนี่ยเราก็จงยินดีกับเขาครับอย่าไปอิจฉาเขาเราจงยินดีกับเขานะฮะคนที่เราห่วงใยนะฮะมักจะบอกเราเกี่ยวกับชัยชนะความสำเร็จและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับพวกเขานะครับ นิสัยที่9ครับพวกเขาปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพและความเมตตาครับความเมตตาเนี่ยมันก็เช่นเดียวกับความสุขครับมันเป็นสิ่งที่ติดต่อกันได้นะฮะการกระทำที่แสดงถึงความเมตตาทำให้เราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะฮะรู้สึกว่าฟูฟ่องอยู่ข้างในจิตใจเราดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกใจฟูเนี่ยคุณไม่เพียงแต่บอกว่าคุณต้องการจะเป็นคนที่ดีขึ้นเท่านั้นนะฮะแล้วก็ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นนะฮะแต่คุณยังทำจริงๆเมื่อมันมีโอกาสมาถึงนะเพราะมันทำให้เราใจฟูไงมีความสุขนะฮะ นิสัยที่10ครับพวกเขามองโลกในแง่ดีครับพวกเขาเนี่ยจะไม่บ่นนะฮะคือบ่นก็บ่นน้อยที่สุดแหละนะฮะแล้วก็ไม่คร่ำครวญนะฮะหรือว่าการปล่อยให้การมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยเข้ามาทำร้ายมาทำให้สิ่งที่กลายเป็นความคิดมันกลายเป็นความจริงขึ้นมานะฮะเพราะว่ามองแต่สิ่งร้ายๆแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับพวกเขายังคงมองโลกในแง่ดีโดยมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาครับและขอบคุณในทุกการเรียนรู้นะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวเนี่ยเขาขอบคุณเขา thank you มันหมดนะฮะ นิสัยที่11นะครับพวกเขาไม่รอที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนครับความสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเสื่อมถอยลงตามกาลเวลานะฮะแต่คนที่มีความสุขจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้มันเสื่อมถอยครับนะเขาก็จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นการติดต่ออย่างสม่ำเสมอนะฮะเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความสร้างสรรค์นะและไม่เป็นคนที่ชอบพูดแต่เรื่องของตัวเองในเวลาที่จะสนทนาหรือคุยกับใคร นิสัยที่12ครับพวกเขานอนหลับเพียงพอนะคุณเคยอาจได้ยินเรื่องไอ้การนอนหลับเพียงพอเนี่ยมาเป็นล้านครั้งแล้วนะแต่ว่าก็ต้องพูดซ้ำอีกนะฮะการนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะหากคุณต้องการทบทวนความจำการอดนอนเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อความจำต่อสมองอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะ คุณภาพในการทำงานและความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่เครียดนะพอเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยเจออะไรแล้วก็เครียดง่ายไปหมดนะครับคือหากคุณมีปัญหาในการนอนหลับพักผ่อนที่ดีเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นแก้ไขด้วยการฝึกนอนให้เป็นเวลาก็ค่อยๆ train สมอง train จิตใต้สำนึกไปนะฮะที่สำคัญก็คือออกกำลังกายเป็นประจำนะฮะแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ใกล้เวลานอนนะฮะ นิสัยที่ 13 ครับพวกเขาใช้เวลาในธรรมชาติครับคือธรรมชาติเนี่ยมีผลทำให้จิตใจเราสงบนะฮะแล้วก็เตือนเราให้ช้าลงที่เขาชอบเรียกคำว่าใช้ชีวิตแบบ slow life อะไรประมาณนั้นนะฮะเวลาเราอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเราก็หายใจลึกๆครับแล้วก็อยู่ในปัจจุบันนะฮะเราจะมีสุขภาพดีขึ้นนะฮะทั้งทางร่างกายและจิตใจนะฮะเมื่อเราปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นการเดินเล่นในสวนสาธารณะนะฮะหรือว่าไปเที่ยวชายหาดไปเดินป่าอะไรประมาณนี้นะฮะมันดีต่อจิตใจครับ นิสัยที่ 14 ครับพวกเขามองปัญหาเป็นความท้าทายนะฮะคนที่มีความสุขจะรู้จักการพูดคุยกับตนเองนะซึ่งที่เขาเรียกว่าการ self-talk นั่นเองดังนั้นเมื่อมีปัญหาพวกเขาจะบอกกับตนเองนะหรือว่าคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นความท้าทายนะมันเป็นโอกาสใหม่นะอย่าไปปล่อยให้สัญชาตญาณแห่งความกลัวมาควบคุมตัวเขานะเพราะนั้นเขาก็สามารถลุยได้ทุกปัญหาเพราะเขารู้จักการบอกตัวเองว่ามันเป็นสิ่งท้าทายไม่ปล่อยให้สัญชาตญาณแห่งความกลัวมาควบคุม นิสัยที่ 15 ครับพวกเขาให้รางวัลตัวเองครับของรางวัลเนี่ยอาจฟังดูเหมือนการเห็นแก่ได้นะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะเพราะการสร้างนิสัยที่ดีเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จได้ถ้าเราไม่รู้จักให้รางวัลกับตนเองนะฮะเมื่อเราให้รางวัลกับตัวเองเราจะรู้สึกมีพลังนะเพราะมันมีผลต่อสมองสมองเราชอบรางวัลนะฮะเราจะรู้สึกมีพลังและต้องการทำสิ่งนั้นต่อไปต่อไปนะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและพัฒนามันให้เป็นนิสัยครับยิ่งคุณให้อะไรกับตนเองมากเท่าไหร่นะฮะตัวคุณก็จะตอบสนองคุณกลับมาเท่านั้นนะครับ นิสัยที่ 16 ครับพวกเขาแสดงความขอบคุณแสดงความกตัญญูนะฮะการแสดงความขอบคุณและความกตัญญูเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์และพลังงานของเราเพิ่มขึ้นนะฮะและสามารถทำให้เรารับมือกับความวิตกกังวลได้ดีขึ้นนะเพราะเวลาเราขอบคุณเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อสมองทำให้หลั่งสารต่างๆที่มันทำให้เรา มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะฮะดังนั้นนะฮะจงแสดงความกตัญญูหรือว่าการขอบคุณในสิ่งที่ใครก็แล้วแต่ทำให้เราหรือว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่สร้างสิ่งดีๆให้กับเราเนี่ยเราจงอย่าลืมขอบคุณนะจงอย่าลืมที่จะแสดงความกตัญญูเพราะมันดีต่อชีวิตเราจริงๆนะโดยเฉพาะในตอนเช้าๆเนี่ยนะพยายามหาสิ่งอะไรที่เราที่จะพูดขอบคุณให้ได้มันจะดีต่อเรามันจะทำให้พลังงาน บวกของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะฮะแล้วเราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขไปทั้งวันรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีหรือไม่ก็เขียนในบันทึกนะฮะสมุดจดสมุดโน้ตนะฮะในสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณนะและบางครั้งก็พูดคำว่าขอบคุณกับคนที่คุณรักหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเวลาไปรับประทานอาหารนะฮะพนักงานเสิร์ฟเขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยก็จงกล่าวขอบคุณเขาครับนะฮะ นิสัยที่ 17 ครับพวกเขาฝันใหญ่หรือว่า think big ครับบุคคลที่มีความสุขที่สุดเนี่ยฝันใหญ่นะฮะแล้วก็ทำงานด้วยความมุ่งมั่นนะฮะเพื่อเปลี่ยนความฝันเหล่านั้นให้เป็นพลังนะฮะให้เป็นเป้าหมายที่สามารถบรรลุได้ครับพวกเขาจะมุ่งมั่นมีวินัยนะฮะแล้วก็รู้จักการจัดลำดับความสำคัญในสิ่งที่พวกเขาทำนะพวกเขาอนุญาตให้ตัวเองพูดคำว่าไม่ถ้าหากจำเป็นจะต้องพูดคำว่าไม่นะฮะพวกเขาดูแลสุขภาพของตัวเองพวกเขากล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนครับแล้วพวกเขากล้าที่จะยอมรับความจริงหากเขาล้มเหลวและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ครับ นิสัยที่ 18 ครับบางครั้งพวกเขาก็ใช้เวลาอยู่คนเดียวนะฮะในขณะที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความสำคัญนะความสัมพันธ์ในที่นี้หมายถึงความสัมพันธ์กับผู้คนดีๆนะฮะมันมีความสำคัญต่อความสุขของเรานะเราทุกคนเนี่ยอย่างไรก็ตามเราทุกคนบางครั้งก็ต้องการเวลาอยู่คนเดียวบ้างอยู่คนเดียวเพื่ออะไรครับเพื่อทบทวนนะชีวิตเราว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะการใช้เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยก็ให้โอกาสคุณพอคุณทบทวนใช่ไหมคุณก็สามารถจัดการกับความรู้สึกอะไรทั้งหลายแหล่ที่มันสุมอยู่ในจิตใจเนี่ยเราก็จะรู้สึกปล่อยวางรู้สึกโล่งขึ้นรู้สึกวิตกกังวลน้อยลงนะบางครั้งก็รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นดีๆผู้คนสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะฮะรู้สึกขอบคุณเขาแล้วก็มันจะทำอ่านที่เราทำเนี่ยการทบทวนเนี่ยมันจะทำให้เรากลับมาสู่เส้นทางที่เราจะไปสู่ความฝันและความปรารถนาที่เราตั้งเป้าหมายไว้ครับ นิสัยที่ 19 ครับพวกเขาไม่แก้ตัวครับนะฮะการตำหนิผู้อื่นสำหรับความล้มเหลวของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากหมูมากนะฮะแต่ปัญหาคือมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองคุณจากความล้มเหลวหรือว่าก้าวข้ามความล้มเหลวนั้นไปได้นะมันจะฝังอยู่ในใจเราตลอดถึงแม้ว่าคนอื่น เราจะบอกคนอื่นว่าไม่ใช่ความผิดของเรานะฮะคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จจะยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองครับและใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น นิสัยที่ 20 ครับพวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ครับเมื่อพูดถึงบุคลิกภาพนะฮะคนเราเนี่ยจะมีอยู่2กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกก็คือเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะก็คือพวกที่เรียกว่า Fixed Mindset นะครับหรืออีกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือว่า growth mindset ครับใครก็ตามที่มีกรอบความคิดแบบ fixed เนี่ยจะเชื่อว่าตนเองเป็นอย่างที่เป็นอยู่นะฮะและไม่มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะคนพวกนี้ก็ยากที่จะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนะครับแน่นอนครับคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เชื่อว่าด้วยความพยายามเล็กน้อยนะฮะพวกเขาก็สามารถพัฒนาตนเองได้นะฮะซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขนะเพราะพวกเขาพร้อมที่จะรับมือและเอาชนะความท้าทายต่างๆได้ดียิ่งขึ้นครับ นิสัยที่ 21 ครับพวกเขาใช้เงินกับประสบการณ์นะฮะไม่ใช่เอาไปใช้ในสิ่งของนะฮะคือมันมีงานวิจัยมากมายเลยแสดงให้เห็นว่าผู้คนเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเมื่อซื้อประสบการณ์นะฮะแทนที่จะเอาเงินไปซื้อสิ่งของนะครับก็สาเหตุก็คือประสบการณ์เนี่ยมักจะดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะผู้คนกลับไปนึกถึงประสบการณ์เหล่านั้นบ่อยขึ้นนะฮะประสบการณ์สามารถเป็นเอกลักษณ์และเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับงานวิจัยมากมายนะฮะได้แสดงให้เห็นว่าวัตถุนิยมเนี่ยลดทอนความสุขนะฮะคุกคามความพึงพอใจในความสัมพันธ์ของเรากับผู้คนนะทำร้ายสิ่งแวดล้อมทำให้เรามี ความเป็นมิตรน้อยลงนะความน่ารักของเราน้อยลงและความเห็นอกเห็นใจของเราน้อยลงเพราะเราไป Focus ที่สิ่งของวัตถุนิยม นิสัยที่ 22 ครับพวกเขาใช้ช่วงเวลาเช้าเนี่ยในการสร้างพลังจิตและพลังกายครับไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิไปเดินเล่นอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจนะฮะเขียนบันทึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะฮะหรือว่าการเรียนรู้จากความล้มเหลวนะฮะและความสำเร็จที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งทำอาหารเช้าที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะถ้าเกิดคุณมีเวลานะครับ นิสัยที่ 23 ครับพวกเขาดูแลคุณภาพของจิตและกายนะฮะเนื่องจากร่างกายและจิตใจเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกันครับมันจึงมีเหตุผลที่ว่าถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองทางร่างกายเนี่ยคุณก็จะมีผลทำให้จิตใจคุณเนี่ยมันไม่เข้มแข็งจิตใจคุณอาจจะทุกข์ทรมานมีจิตใจมีอารมณ์ที่อาจจะแปรปรวนนะฮะ ง่ายๆเลยก็เริ่มต้นด้วยการนอนหลับที่มีคุณภาพทุกคืนรับประทานอาหารที่สมดุลออกกำลังกายเป็นประจำนะฮะแล้วก็หาวิธีที่ดีต่อสุขภาพเพื่อทำให้เราเกิดการผ่อนคลายและบรรเทาความเครียดครับ นิสัยที่ 24 ครับพวกเขาใช้จุดแข็งของตัวเองครับการวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าการใช้จุดแข็งที่โดดเด่นของเราเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีความสุขและเติมเต็มมากขึ้นเมื่อผู้คนได้รับการสนับสนุนให้เลือกหนึ่งในจุดแข็งที่โดดเด่นของพวกเขาและใช้มันในทุกๆวันนะฮะเป็นเวลา1สัปดาห์นะฮะพวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะมีการซึมเศร้าน้อยลงคือพูดง่ายๆเราได้ทำในสิ่งที่เราถนัดในสิ่งที่เราทำได้ดีเนี่ยมันก็มีความสุขใช่ไหมฮะเมื่อทำต่อเนื่อง ไป1อาทิตย์เนี่ยเราจะเป็นคนที่มีความสุขอย่างมีนัยยะเลยนะอันนี้ไม่ต้อง เป็นสิ่งอะไรที่ซับซ้อนคนทุกคนมีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งใช้จุดแข็งที่โดดเด่นของคุณในชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่นะคุณก็ยิ่งจะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น และก็นิสัยที่ 25 นะครับพวกเขามีส่วนร่วมในการสนทนาที่ลึกซึ้งและมีความหมายนะฮะหมายความว่ายังไงนะคือคนที่มีความสุขเนี่ยเวลาคุยอะไรกับใครเนี่ยก็จะคุยกันแบบ ในเรื่องที่ลึกซึ้งคือคุยเรื่องเป็นเรื่องอ่ะไม่ใช่ว่าคุยเรื่องกระจุกกระจิกอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ทำให้เรามีสาระกับชีวิตหรือว่ามีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนที่มีความสุขเนี่ยเขาเวลาเขาคุยเนี่ยเขาก็จะคุยในเรื่องที่มีสาระนะครับโอเคมันอาจจะมีตลกบ้างอะไรบ้างปะปนกันไปนะแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยคุยเรื่องที่มันกระจุกกระจิกเรื่องสัพเพเหระเรื่องนินทาหรืออะไรพวกนี้นะฮะคนที่มีความสุขเขาจะไม่เอาเรื่องพวกนี้เลยนะฮะเอาละครับ Podcast นี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกท่านนะครับก่อนจบอย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้นะฮะสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปนะครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง